ขอไลค์ให้หน่อยค่ะ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอไลค์มาให้หน่อยแล้วหนึ่งสองสามขอบคุณ
รูปนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครั้งนะครับ รูปนะครับ
ขออนุญาตมองกล้องก่อนนะคะยิ้มมา
เรียบร้อยครับ ครั้งนะครับขออนุญาตชิดเข้าไปที่สถานีพอครับพอครับ อ้าวนะครับอีกรูปครับยิ้มสวยหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับเห็นนะครับยิ้มสวยนะหนึ่งสองสาม อีกครั้งนะครับ ตัวเล็กมองกล้องลูกหนึ่งสองสามครั้งครับ
เติมทำความรู้จักกับคุณหมอจังกันบ้างค่ะนายแพทย์พฤกษ์พยาบาลภูมิพงศ์ปัจจุบันคุณหมอจังเป็นแพทย์รักค่ะและนี่คือคุณหมอจังขอเสียงปรบมือให้คุณหมอจังด้วยค่ะ
ตั้งจิตธรรมและคุณแม่บุษกรตั้งจิตธรรมบนเวที
ไปแล้วนะครับคนจีนก็บอกว่าเป็นเรื่องของฟ้าลิขิต เพราะว่าในอดีตเคยทำสิ่งดีๆไว้ด้วยกันนะครับก็ ในวันข้างหน้าเดินทางได้ความสุขความหลีกเลี่ยงและเดินทางไปได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ
รู้ไหมคะ คือการนินทายาก อยากได้เห็นคุณไหม
ที่เป็นลูกสาวของดิฉันอีกหนึ่งคน ดิฉันก็รู้สึกดีใจหนึ่งคน ต่อไปนี้ก็จะมีลูกสาวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน
ครับ แล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆให้กับ
ก็คือที่อยู่ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับทีนี้ตอนภาษาแพทย์ที่เขาเรียกว่า ophthalmoscope นะครับทีนี้ก็ต้องก็ต้องมี
นี่นี่นี่คือ
พี่ต้องคะ
จริง
พี่ต้องคะหนูจะเป็นผู้รู้สึกยังไงคะตื่นเต้นไหมใจเต้น
ผู้หญิงคนนี้ทำไมน่ารักจังเลย
นั้น
ประหม่ามากเลยครับก็แบบมือสั่นเลยตอนนั้น
ส่องเร็วๆเธออาจจะนึกในใจอยู่แบบที่ประทับใจคุณหมอจังคะ
เป็นเรื่องเล็ก
อยู่ที่คือเรื่องไหนคะ
แบบต้องเข้า ไอ ซี ยู
ครับ เห็นไหมความความรักที่เกิดขึ้นจริงๆไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่
ไปเราก็จะแบบมีกันอย่างนี้ไปตลอด แล้วก็
ต่อไปนี้ก็จะร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับ ก็จะอยู่ด้วยกัน
โสดค่ะพี่ นะคะโสด
ตอนนั้นไม่มีครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอถ่ายรูปนะคะ
แม่ของผมเองนะครับที่ ผลักดันให้ผมได้มี
เอาหัวตึง บ๊ายบายบ๊ายบาย